ฟังด,ด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราวันที่27ธันวาคมครับที่ต้องบอกเลยว่าคำเเมนสาดฝน BM มมาแบบไม่หยุดไม่ย่อน ร้อมกับไทยเราครับล้างบางถึงปลอยเปดรวมไปถึงปะทะนารกแตกตลอด500กิโลทุกแนวรบกันเลยทีเดียวตั้งแต่พื้นที่จังหวัดช่องบกถึงพื้นที่จังหวัดสะแกวนะรวมไปถึงนา,นาขณะนี้ครับหลายพื้นที่เนี่ยยังระอุและเอสมุกเองครับก็ยังอรารวาสไม่เลิกตีลึกขเขมรไป200กิโลกับจังหวัดที่มีนครวัดเรียกว่าอรารวาสกันตลอดทั้งคืนเลยขเขมรก็เติมกําลังเติมของมาไม่หยุดจนฝั่งไทยเราครับก็ยังต้านไม่หยุดอยู่เพราะพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยเราสามารถยึดเอาไว้ได้โดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิด ขึ้้นนนัเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ในพื้นที่ล่าสุดกันก่อนนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยขม,มิระดมยิงจรวด BM21 ครับราวกับหาฝนลงที่ทั้งปราสาทปาควาจองอาังหวัดศรีสะเกดซึ่งส่งผลให้กำลังพลในเราครับบาดเจ็บถึง5นายแล้วเหมือนตอนนี้ขมิก็จะระดมยิงแบบไม่สนหน้าอินหน้าพรมก็คือเทหมดหน้าตักซึ่งกองทัพไทยเราเนี่ยก็มีการบุกปลอยเป็ดโดยเฉพาะเรื่องของเมื่อคือนเนี่ย ทำลายกองกําลังขมินและก็ล็อกเป้าซึ่งสามารถตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝั่งกัมพูชาครับว่ามีการจัดตั้งที่มั่นเตรียมอาวุธยิงสนับสนุนเก็บยุทโธปกรณ์ส่วนฝ่ายไทยเราครับก็นํากําลังเข้าพื้นที่ทันทีและทําลายเป้าหมายที่ตั้งฝั่งกัมพูชาครับจนทาให้ไฟฟ้าเนี่ย ดับในพื้นที่ปอยเปดเป็นวงกว้างไม่มี Wi-Fi ไ,ไ,ไม่มีเน็ตซึ่งก็ยังมี f 1 6ของไทยเราครับที่ทิ้งไข่ใส่เป้าหมายฐานกัรบูชาเนี่ยหลังจากมีการเสริมอาวุธหนักเข้าพื้นที่วันหนองจานบวกกับยังมีปฏิบัติการโจมตีทางอากาศครับทิ้งระเบิดในพื้นที่เขตทหารพงโรกองวาในเมืองสิริโสพลครับจังหวัดบันเตเยเมนเจยและที่พิกที่สุดเนี่ยเราก็ตีลึกไปถึง200กิโลเมตรนะครับคือเข้าไปทิ้งระเบิดเนี่ยในจังหวัดที่มีนครวัดก็คือจังหวัดเสียมเรียบก็เข้าใกล้เมืองหลวงพนมเปญนเน ห่างจากเราเป็นแค่300กิโลเมตรก็เรียกว่าเป็นรับคืนที่ดูเดือดมากนะครับจนถึงช่วงเช้านะสถานการณ์รบในขณะนี้เนี่ย คือมีทั้ง s 1 6ม l ก p ลิฟเพ้น b m เ1 i m 7 0ปืนใหญ่ปืนครกสา์กันไปสานกันมาไม่หยุดพักเลยหลายๆบนทีก็มีการเริ่มปะทุข,ขึ้นมาอีกครั้งแบบนรกแตกนะครับโดยเฉพาะแนวรบสีสเกตสูรินสากแก้วยังคงเดือดเหมือนเดิมมีเสียงปืนใหญ่ดังสะเทือนแบบไกลหลายกิโลพร้อมกับขนาดนี้ครับห้อยตามาเมรียตาควายสากแก้วเนี่ยก็ยังดูเดือดที่ฝั่งกัมพูชาครับเหมือนสาสฝน์ฝเเนี่ยลงมาแบบไม่หยุดไม่หยอ่อนขณะที่ไทยเราก็สวนกลับไปด้วยปืนใหญ่เช่นเดียวกันซึ่งเราก็มี กับสิ่งที่ทําให้ขมร้นเพี้ยงพรำนะครับอย่างที่บอกคือการรบรอบนี้เนี่ยไม่เหมือนกับรอบที่แล้วเพราะเราสามารถยึด้นที่ส่วนใหญ่เอาไว้ได้แล้วเราเนี่ยเหมือนจะเป็นฝ่ายตั้งรับด้วยซ้ำนะครับขมรนก็จะเป็นฝ่ายที่จะ รุกคืบเข้ามาการสูญเสียเนี่ยยังไม่มีรายงานออกมาแต่ผมเชื่อว่าคขมรสูญเสียเยอะมากนะครับโดยเฉพาะการที่เราสามารถยึดได้หลายต่หลายจุดซึ่งเดี๋ยวเรามาอัปเดตอย่างเป็นทางการกันก่อนกับกองทัพที่2ที่มีรายงานออกมานะครับสถานการณ์สำคัญในแต่ละพื้นที่ไล่เรียงมาตั้งแต่พื้นที่สัตตสมดวนตวนภูผีซำแต่ฝ่ายกัมพูชาครับมีการใช้เครื่องยิงลูกระเบิดปืนใหญ่โดนพุ่งชนรถถังแล้วก็จรวดบีเอ็มยี่สิบเอ็ดเนี่ยขนมาทุกอย่างเพื่อที่จะโจมตีแนวการวางกําลังของฝ่ายเราเป็นระยะนะครับแต่ตอนนี้กําลัังลลเราปอดภย ที่สัตวสมโดนตวนปูปีแล้วก็ซัมเตซึ่งฝ่ายเราครับก็ใช้ปืนใหญ่และก็รถถังเนี่ยยิงคมและก็ยิงำลำไยที่ตั้งอาวุธยิงสนับสนุนของฝ่ายคมพูชาได้ด้วยโดยก็ทาการตึงกําลังตลอดแนวเลยครับเพื่อเสริมความมั่นคงณที่หมายอันนี้เป็นการรายงานแบบภาพรวมแบบไม่ได้เจาะลึกแต่ที่แน่ขเขามนคนอาวุธมาทุกอย่างเลยกับพื้นที่กองรับพืาที่2อีกจุดหนึ่งครับพื้นที่ผาบอยแดงห้วยตามเมรียภูมะเขือ ซึ่งฝ่ายกบูชาตอนนี้นะครับยังมีการใช้เครื่องยิงลูกระเบิดปืนใหญ่โดนทิ้งระเบิดโดนติดหัวรบและก็จรวด BM เนี่ยโจมตีเข้ามาต่อในโกาสวางกํลาลังของฝ่ายเราอีกเช่นกันซึ่งฝ่ายเราก็ตอบโต้ไปด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดและก็โดนทิ้งระเบิดรวมไปถึงปืนใหญ่นะครับก็สามารถทําลายเป้าหมายได้ตามแผนเหมือนเดิมส่วนบริษัทา,ษาณาครับตอนนี้ ถามว่ามันยังคงมีการรุกจากเมนไหมก็ยังมีแต่ว่ารุกยากหน่อยเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นชายภูมิที่ได้เปรียบมากๆแล้วฝ่ายเราก็ดําเนินการสถาปนาความมั่นคงนะครับพร้อมกับดัดแปลงที่มัน้แข็งแรงและก็ตึงกํลาลังในพื้นที่ด้วยอีกจุดหนึ่งนะครับที่ยังดุเดือดไม่แพ้กันก็เป็นบริิปราสตรตาควายฝ่ายเราครับได้ทําการตรวจค้นพิสูจน์ทราบกว่าล้างทุนระเบิดณที่หมายโดยเป็นระเบิดที่มีอนุภาพทําลายล้างสูงจริงๆและก็ฝ่ายกบ,บูชาเนี่ย ยังมีการระดมยิง BM21 ใส่ฝ่ายเราอย่างต่อเนื่องซึ่งเราเองก็ใช้ปืนใหญ่ทําการยิงต่อต้านแล้วก็วางกําลังตึงอยู่ในที่มัน่นก็ปรากฏคลิปออกมาเหมือนกันนะครับทางกัมพูชาเนี่ยยิงจรวดหลายลำกล้อง BM21 จากอำเภอสํารงไปยังพื้นที่ปราสาทตาควายแล้วฝั่งไทยเราเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บจํานวน5นายเลยจากการโจมตีของขมรน,นะครับก็ยิงมาหลายชุดเลยนะที่แน่แน่เนี่ยอาจจะมีถึง10ชุดเลยก็ว่าได้ส่วนอีกหนึ่งจุดครับพื้นที่ตามเมืองน,นะครับจุดนี้ฝ่ายกัมพูชาเนี่ ยังคงโจมตีเราด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดครับแล้วก็มีปืนปรสอรถถังซึ่งฝ่ายเราเนี่ยก็เน้นใช้ปืนใหญ่ถล่มอาวุธและก็ที่ตั้งทุทธุปกรณ์ของของมรตลอดแนวการรงกําลังของฝ่ายกัมพูชาเลยส่วนพื้ที่อื่นเนี่ยยังคงมีปะทะกันเหมือนเดิมแต่รายงานอย่างเป็นทางการยังไม่มีมานะครับเท่าที่ผมทราบนะช่องบกดุเดือดกว่าทุกครั้ง ที่มีการประทะก,กันเลยนะครับแนวรบช่องบกก็เริ่มกันแล้วซึ่งขมนก็มีการระดมยิงเบียมยีครับจุดช่องบกเนี่ยแน่นอนว่าเนิน7 4 5เป็นเนินสูงที่สุดเราก็เสียเปรียบที่สุดเหมือนกันเพราะทั้งเรื่องของเส้นทางส่งกําลังบำรุงครับขมຈเนี่ยมันเป็นเมืองของเขาเลยณแนวหลังของเขานะครับแนวหลังเนี่ยเขาส่งกําลังบำรุงได้สบายๆแต่ว่าเราเนี่ยมันเป็นป่าที่ทึบมากๆก,กับจุดนั้นทั้งป่าทั้งเขานะครับกว่าจะเดินทางไปได้เนี่ยคือยากมากแต่ก็ส่งกําลังใจให้กับแนวหน้านะครับช่องบกเนวนล้ิ45 ก็ยังมีบื้องช่องอันมานะครับมเมนก็ยังโจมตีอย่างต่อเนื่องด้วย b m 21หวังที่จะย,ยึดพื้นที่คืนเอาไว้ให้ได้ปราดาเดือดกว่าทุกครั้งก็เป็นการยือนออกมาจากชาวบ้านในพื้นที่เสียงเนี่ยดังสนั่นวันไหวดังไกลหลายกิโลเลยโดยฝั่งเขมนเองครับก็มีการเติมกําลังทั้งโซนศรีสะเกดสุรินทร,ร์สากแก้วเสียงประทัเนี่ยรุนแรงอย่างต่อเนื่องนี่ก็เป็นสถานการณ์อัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับพื้นที่ของทัพภาคที่2และก็แน่นอนว่าวันนี้จะเป็นการเจราจาหยุดยิงกักงกาท่นววุนเน มันมีสูงอยู่แล้วก็ขอส่งกําลังใจให้กับแนวรบทับพภาค2ด้วยเอาละเดี๋ยวเรามาตามกันต่ออีกพื้นที่หนึ่งครับมาพูดถึงกองทัพภาคที่1กันบ้างรายงานล่าสุดอย่างเปน็นทางการออกมานะครับคุณผู้ชมก็น่าจะทราบกันดีเราสามารถปักธงที่3มพื้นที่หลักสําคัญได้แล้วไม่ว่าจะเป็นครองแผงหนองยาแก้วหนองจานแต่ว่าฝ่ายกัมพูชาครับยังคงมีความพยายามเสริมความแข็งแรงของทีมั่นนะ ซึ่งฝ่ายเราเนี่ยก็มีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนครับทำการยิงตอบโต้เพื่อที่จะควบคุมพื้นที่และก็สสาบนาแนวที่มั่นตั้งรับแบบยึดเสร็จสับ100%ส่วนบ้านหนองยากแก้วเนี่ย ขเมนก็ทําเหมือนกันนะครับยังมีความพยายามเสริมความแข็งแรงของที่มั่นเอาไว้อยู่บ้านหนองจานก็มีการดัดแปลงความแข็งแรงของที่มั่นครับใช้อาวุธยิงสนับสนุนด้วยปืนใหญ่เครื่องอยิงลุกระเบิดเนี่ยมายังฝ่ายเราอย่างต่อเนื่องซึ่งฝ่ายเราก็ใช้อาวุธยิงสนับสนุนครับดำเนินกลยุทธ์เข้าตีต่อเป้าหมายจนสามารถควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนอกจากใน3บมพื้นที่หลักสาคัญแล้วนะครับฝ่ายเราเนี่ย ยังได้ปฏิบัติการต่อที่หมายทางทหารกัมพูชาครับในพื้นที่ฝั่งปอยเปตเพื่อจะลิดรอนขีดความสามารถและก็ทําลายที่มั่นทางทหารต่างๆเนี่ยที่เป็นภัยคุกคามต่อการโจมตีกลับมาของฝั่งเราการที่เรายึดหนองจานได้เมื่อวานนี้นะครับต้องยอมรับจริงๆว่าขมนดำรมยิงเบียมยีเนี่ยมาอย่างต่อนเนื่องส่งบนให้กําลังรบของเราในกองกําลังบูรพาครับพลีชีไปแล้ว3นายบาดเจ็บอีก21นาย เขมรยิงมาเยอะมากแล้วตลอดห่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเขมรนก็ระดมเตือนกาลังระดมอาวุธทุกอย่างที่จะหวังยึดพื้นที่คืนจากไทยเราครับแต่สุดท้ายยังไม่มีรายงานออกมานะว่าสถานการณ์ในพื้นที่ตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างกับกองทับภาคที่1ึ่งซึ่งผมก็เชื่อว่าเราสามารถสถาบันาที่มั่นตั้งรับได้สิ่งที่ทําก็คือตีลึกไป200กิโลเมตรถึงจังหวัดเสียมราฐเลยครับจังหวัดที่มีนครวัดอยู่นั่นแหละครับก็เป็นการ เข้าตีลึกฐานที่ม่นางหารขมรเนี่ยประมาณ200กิโลเมตรแล้วมันก็ใกล้กับพนมเปนเข้าไปทุกทีแล้วถ้าเกิดขมรยังไม่หยุดเนี่ยเราก็พร้อมที่จะตีตอบโต้กลับเหมือนกันในจุดที่อู่ข้าวอู่น้ําของฮุนเซนอย่างฟอยเปดเนี่ยผมคิดว่าแตกแล้วนะตอนนี้ไฟฟ้าดับกันทั้งคืนบวกกับเรามีการยิงกระสุนสองสว่างเนี่ยตลอดทั้งคืนเหมือนกันเพื่อที่จะค้นหาเป้าหมายทางทหารของขมรเองก็เรียกว่ายังคงดูเดือดหลายพื้นที่นะครับทั้งกองทัพภาคหนึ่งแล้ก็กองทัพภาคที่สองนั้นส่งกาลัง กับขมรในะรอบนี้ไม่ง่ายเลยขมนก็มีอาวุธที่ทําลายล้างสูงนะครับอย่างมียริเอ็เนี่ยเป็นรัศมีวงกว้างมากแต่ก็โล่งใจไปอย่างหนึ่งนะครับเนื่องจากเราสามารถยึดพื้นที่สาคัญได้หลายจุดและก็มียุทธวิธีที่ได้เปรียบกับขมรมากกว่าต้องลุ้นกันว่าช่องบกครับเราจะสามารถยึดเนินเ4 5ดได้หรือไม่คงต้องรออัปเดตติดตามกันแต่ อีกเรื่องราวนึงที่เราต้องพูดถึงกันเลยครับก็คือการหยุดยิงซึ่งเราเนี่ยก็มีการเจราจากันแล้วนะครับว่าจะหยุดยิงภายใน,น72ชั่วโมงโดยยังเหลืออีกหนึ่งขั้นตอนครับก็คือการลงนามในวันนี้ก็ปแปลว,ว่าตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงวันนี้เช้าเนี่ยการรบยังคงจะระอุดูเดือดจนไปถึงการหยุดยิงแต่ผมเชื่อว่าก็ยังคงจะมีประปรายนะครับไม่ได้หยุดยิงกันแบบ100%เปอคเมนก็ยังจะตามต่อเยไทยเราไม่เลิกเหมือนกันซึ่งก็ต้องรอติดตามกันหลังจากนี้ครับลงนามกันแล้วเนะ ถ้าเกิดว่าหยุดยิง72ชั่วโมงแล้วไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไม่มีเสียงปืนเลยสักนัดเดียวเนี่ยมันก็จะจบแต่ถ้าเกิดมีเสียงปืนครับการเจรจาหยุดยิงนี้การลงนามแบบนี้เนี่ยก็จะจบเช่นเดียวกันก็คือยิงกันต่อเหมือนกับเป็นการพิสูจน์ความจริงใจของเขมีนว่าจะหยุดจริงๆหรือเปล่าก็ต้องรออัปเดตกันนะครับ เอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย